5 สาเหตุทำให้พวงมาลัยรูดเร็ว แล้วก็ซีลรั่วเร็ว มือใหม่สำหรับใครที่เล่นรถมือสอง 1. การหมุนพวงมาลัยที่รถยังจอดอยู่กับที่แบบนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พวงมาลัยเราทำงานหนัก แล้วยังมีส่งผลเสียให้กับดอกยางของเราอีก วิธีแก้ไขก็คือ ขยับรถพร้อมกับหมุนพวงมาลัย ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง 2. ไม่หมุนพวงมาลัยสุดค้างไว้เป็นเวลา นานๆ หรือบ่อยครั้ง เพราะว่าตัวนี้จะทำให้พวกซีลแล้วก็ชิ้นส่วนของกระปุกพวงมาลัยชำรุดเสียหายได้ วิธีการป้องกันหลีกเลี่ยงการหมุนพวงมาลัยสุดค้างไว้นานๆ หรือบ่อยครั้ง 3. รถรุ่น L ที่เป็นกลไกควบคุมนะครับ เช่นพวก L รุ่น L 2834 40 36 30 32 พวกนี้นะครับ ตรงแกนมันจะรูดเร็วนะครับ วิธีการป้องกันเราต้องอัดจาระบีตามชั่วโมงการใช้งาน 4. เราไม่ควรหมุนพวงมาลัยในขณะที่รถยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ รุ่นที่เป็นกลไกควบคุมนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่น L 2834 3032 3640 พวกนี้ตัวนี้ต้องระวังนะครับ เผื่อลูกๆหลานๆเราไปเล่นรถแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ หรือว่าตัวเราเอง วิธีการป้องกันก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงการหมุน เล่นนะครับ การหมุนโดยที่ยังไม่สตาร์ทเครื่องข้อ5นะชิ้นส่วนภายในชำรุด เช่นพวกซีลต่างๆ แล้วก็พวกเสื้อของกระปุกพวงมาลัยเป็นรอยมีรอยขีดข่วนพวกนี้เกิดจาก มีสิ่งสกปรกเข้าไปในกระปุกพวงมาลัยของเรานะครับ เช่นพวกเศษเหล็กอย่างนี้นะครับ วิธีการป้องกันก็คือให้เราเปลี่ยนถ่ายตามชั่วโมงการบำรุงรักษานะครับ หากพบอาการผิดปกติอย่างเช่นพวงมาลัยหนัก เวลาหมุนสะดุดหรือว่ามีน้ำมันซึมกระปุกพวงมาลัย แนะนำช่างผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบให้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาซีลพวงมาลัย L45 ทางร้านของผมก็มีชุดซีลซ่อมของแท้นะครับ เป็นอะไหล่แท้ราคา 2,500 บาท หรือว่าใครที่ไม่สามารถซ่อมเองได้ก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ ทางร้านเราก็รับซ่อมรับประกันงานซ่อมนะครับ จะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวงมาลัยก็สามารถส่งมาได้นะครับ แต่สำหรับของรุ่นอื่นนะครับของ L50 ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า L50 ยังไม่มีชุดซ่อมนะครับ L50 L47 นะครับมีเฉพาะ L45 M5000 มีครับ M5000 L45 มีนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาที่ซีลรั่วและไม่รู้จะเอาไปซ่อมที่ไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวผมจะประเมินราคาซ่อมให้นะครับ สนใจก็ทักมาช่างประสารสอนซ่อมคูโบต้านะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ที่ช่างประสารจะมอบให้ ครับผม สวัสดีครับ